เมื่อผ่อนค่างวดรถไม่ไหว สิ่งที่ผู้เช่าซื้อต้องทำเป็นอันดับแรกก็คือ ต้องชำระค่างวดรถให้ครบถ้วน โดยห้ามผิดนัดชำระค่างวดรถติดต่อกัน จนเป็นเหตุให้สัญญาเช่าซื้อเลิกกัน เช่น ถ้าสัญญาเช่าซื้อระบุว่า หากผู้เช่าซื้อผิดนัดชำระค่าเช่าซื้อติดต่อกัน 3 งวด ให้สัญญาเช่าซื้อเป็นอันเลิกกัน เช่นนี้ ผู้เช่าซื้อต้องห้ามผิดนัดในการชำระค่างวดรถติดต่อกัน 3 งวดเด็ดขาด โดยในกรณีดังกล่าว หากค้างชำระค่างวดรถเพียง 1 หรือ 2 งวด ผู้เช่าซื้อต้องนำเงินมาชำระค่างวดรถในส่วนที่ค้างชำระให้ครบถ้วน เมื่อชำระครบถ้วนโดยไม่มีการค้างชำระค่าเช่าซื้อแล้ว ให้ติดต่อผู้ให้เช่าซื้อเพื่อขอคืนรถคันที่เช่าซื้อ โดยวิธีการในการคืนรถนั้น อยู่ที่การตกลงกัน ระหว่างผู้ให้เช่าซื้อกับผู้เช่าซื้อ ข้อควรระวังคือ ในระหว่างที่ผู้ให้เช่าซื้อยังไม่ได้รับรถคืนไป หากครบกำหนดชำระค่างวดรถอีกงวดหรืออีกหลายงวดก็ตาม ผู้เช่าซื้อยังต้องชำระค่างวดรถอยู่ เพื่อไม่ให้ตกเป็นฝ่ายผิดนัดชำระหนี้ จนนำไปสู่การเป็นฝ่ายผิดสัญญา และต้องมีการชำระค่างวดรถไปจนกว่าจะคืนรถได้ ในการคืนรถ ผู้เช่าซื้อต้องเรียกเอกสารหลักฐานการรับรถจากผู้ให้เช่าซื้อ เพื่อเก็บไว้เป็นหลักฐานว่า ผู้ให้เช่าซื้อกับผู้เช่าซื้อ ได้ตกลงเลิกสัญญาเช่าซื้อระหว่างกันแล้ว เมื่อตกลงคืนรถและผู้ให้เช่าซื้อได้รับรถคืนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว การคืนรถในกรณีดังกล่าว ถือเป็นการสมัครใจเลิกสัญญาระหว่างกัน ไม่ใช่การเลิกสัญญาเพราะผู้เช่าซื้อผิดสัญญา ซึ่งการเลิกสัญญาเพราะเหตุผิดสัญญา กับการเลิกสัญญาด้วยความสมัครใจนั้น มีผลในทางกฎหมายที่แตกต่างกัน โดยหากเป็นการเลิกสัญญาเพราะเหตุผิดสัญญา และมีการยึดรถออกขายทอดตลาด กรณีนี้เมื่อคำนวณเงินที่ได้จากการขายทอดตลาดรวมกับค่างวดที่ผู้เช่าซื้อผ่อนชำระไปแล้ว หากผู้ให้เช่าซื้อยังได้เงินไม่ครบจำนวนตามราคารถที่ระบุในสัญญาเช่าซื้อ ผู้เช่าซื้อต้องชำระค่าขาดราคาให้แก่ผู้ให้เช่าซื้อ แต่กรณีสมัครใจเลิกสัญญา หากผู้ให้เช่าซื้อนำรถออกขายทอดตลาด และมีค่าขาดราคาเกิดขึ้นดังที่กล่าวแล้ว ผู้เช่าซื้อไม่ต้องชำระค่าขาดราคาให้แก่ผู้ให้เช่าซื้อแต่อย่างใด สรุปข้อแตกต่างก็คือ หากเลิกสัญญาเพราะผิดสัญญา ผู้เช่าซื้อต้องชำระค่าขาดราคา แต่หากเลิกสัญญาเพราะสมัครใจ ผู้เช่าซื้อไม่ต้องชำระค่าขาดราคา